ตามเมื่อกี้ของขึ้นเนี่นแหละต่อยหมอนี่แหละมาเป็นเครื่องสองมาเป็นเครื่องสองังเวยความหัวร้อนกับตามเมื่อกี้ให้ได้อ้อลืมบวกลืมพูดเลยก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม PES 2อ2 1ัี่ที่ทำให้เราหัวร้อนในตุกครั้งที่เล่นม <c oughs> าใส่เสื้อขาวไปดูทีมเขาสักหน่อยทิงก็โหดใช้ได้ ก็เป็นเครื่องสังเวยชั้นถ้าแพ้อีกนะถ้าแพ้อีกนะจะลุกขึ้นยืนเลย <c oughs> ปาก็คงยังไม่ได้พูดมากเหมือนตามเมื่อกี้นะถ,นนถ้าพูดมากก็คงจะไม่มีสมาธิเล่นแล้วก็แพ้อีกแล้วก็หัวร้อนอีกคงจะแห้งๆเลยนะครับคลิปนี้โว้มเจ,จ๊ะไม่ใช่เสียใจหัวร้อนเือนตาที่แล้ว <c oughs> ย่าบอลเลยไม่มีพีตีลีตองยังงั้นไปหลุดไหมไม่หลุดเสียบดักไม่มีพิธีเหลียวไม่ได้ไลเรียบร้อยโดนอย่าง้ว้นี่ไม่โดนเว้ยซาดกอนซาดกอน โจมแบบรวเร็วก็ไม่ให้มันรู้ตัวปะหดคงมงโอ้ยชิคมุงอะไรกันเนี้ยเบาจังเลยนี่ยังรอดไม่ได้อ,อีก ำบอายไปแฮมคริสเตียโนโรนัลโดโด้ก็ทำเสียแทงบัปเป้บัปเป้กับโซแชมเบลอะวัดกันดูอะอะโซแชมเบลบัปเป้กินโซนแชมเบลขาดเลยอะดูดิโอ้โหได้ไอ็มวอนนี่ชอบดีใจเด็กเจอจับให้เจี๋ัดจับให้บัฟบวกบัฟสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยิงหัวร้อนมาด้วยได้เลย thought about trying his look from further out there, but why bother when you can worm your way through a defense like that? It's it's terrific play to, to get through and score. Deadlock broken. It's 1-0. Ấn Buộc bắp lưới luôn Lưới đi bắp Lưới đi bắp Vâng đi Hãy xem biểu Đã phát đi nào Nên biệt cấp 3 nu ตดนอีแล้วมั้งนี่ดูไอมอนี่ดีใจอีแล้วมั้งนี่โนโไม่ได้เลยไม่ได้ใม่ใไม่ใหม่ใหม่ยังไม่ได้โอกาสยิงมันสักครั้งเลยโอ้มองไกลยังเลย ก็ไม่ได้อยู่โอ้แล้วทำอะไรเฟาวโอ้โคซ่า เออมานึงดีใจไม่ไม่ว่าจะโด,ดนนํำอยู่ก็แล้วแต่ดีใจเดี๋ยวนำมันเมืม่อไหร่เดีย๋ยวจะลากดีใจมันครึ่งสนามเลยจะให้เข้าใจถึงความหัวร้อนสักหน่อยนี่เลนฟอร์ดเสาสายสายสั่งตายรู้จักไหม,มนี่นุบ<ห>ุดีทำงานเวแต่ตานนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยนะโดนยิง อัดสองถ้าเป็นหลวงปู่ดีต้องจับได้ดิโอ,อ้ใหญ่เสียบดนเวลาอัดไกลแน่ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ <c oughs> โอ้โห <c oughs> <c oughs> ว่าเก่งมากไหม,ไมไอ่ะแล้วทำอะไรไปเนี่ยผมเนี่ยกระนูนโอ้โหเขาบอ,อลมาจะเป็นกับดัก โ well ดนอีกลูกละสาดก,ก่อนโอ้โห oh, <foul. S 1> oh. มันฟีคิกแน่เลยใครยิงไม่เข้าก็บ้าแล้วจังหวะน,นี้นี่ใกล้ขนาดนี้โ oh. อ้อลบา อลลาอล,ลบาบาอาลาบาโอ้โหอีกแล้วโดนอีกแล้วก็อ,อะไรอะ่ะสก,กิดน,นิดเดียวก็โดนก็ฝ่าลแล้วอะ่ะเสียฟีคีกเฉยเลยลูกเดียวก็เอามันยากแล้วโดนอีกสองนำห่างทิ้งสองลูกอีกว้าวักวันหนึ่งเราได้ลบอีกนี่ ไม่ใช่ลบแรงนะลบเกมเล่นลูกแบนี้ดีกาต้องเล่นลูกแบบนี้แหละ ลูกแบบหน้าด้านสักหน่อยลูกสายโยนทำไม่เล่นแบบนี้นะโดนมันดีใจยับแน่แต่ดีมันไม่ถ่วงนะมันแค่ชอบดีใจเฉยแน่ ชมไปเมื่อกี้โดนอีกแล้วไม่ดมดดดดดโดนมาเอาบอลลงในงามหยดย้อยจริงจริงโรนินโย่ในเวียดด,ดูนสวยโดดโดโดเอาดีเสมอเสมอโอ้ต่อบอลมั่วๆเอาดีเสมอ ไอ้หมอนี่มันชอบดีใจสต็อปเปลี่ยนตัวไปก่อนโอ๊ยลืมเปลี่ยนตัวนันทีหกสิบแลละโอ้โหจานจานอุย้ยรอดเว้ยเ,เอาละเอาละเอาละตัวนี้โยโยนเลยต้องเล่นรูปแบบนี้หมอนี่นะ่ะเสียดักนี่เอาคืนหรอเอาคืนเข้ามาดีครับ อยาให้ผมแนะนำนะครับมูลำหน้าไม่เป็นไรได้เปลี่ยนตัวฮาเลนไม่ว่าจะหัวตกยังไงก็คือฮาเลนเพราะฮาเลนมันนัมเบอร์วัน หอนมาสิครับเออนี่ผมเดาไอ้น,นี่น่าจะโยนแต่ว่าก็ดักฟันไดไว้ทางไหนก็ดีแล้วก็ดักหมอนนี่ไว้ด้วยนี่วาลานี่วะแบนเนอร์ตัดโฉบโฉบโฉบันไม้ได้แบนเนอร์อื้อไม่ได้วะดูแน่ กูนีโนน่โดนแน่อุ้ยไปโดนโดนงามๆไปที่ฮาเลนโหแซงสบายกินนิ่มไม่นิ่มว่ะเริ่มคืนโกแล้วตึงมือแล้วเออตอนแรกไม่มีคืนโกเลยนะใครได้คนนั้นชนะแน่ๆลูกหนึ่งลูกสุดท้ายลูกที่สนะี่เนี่ย ้าดีโยนอย่างเดียวแล้ว <söz> จังหวะนี้ไม่สนใจคำด่าหรอกไม่สนใจคำด่าหรอกเว้ยโอ้โหทีมเท๊คเทคเขาเรียกยกมันเป็นิ๊กแฮมเปิดเขาแบบเข้าหัวเลยนะ เบ็แฮมแม่นแมนนั่นเม่แแฮมอุ้ยมีหวังมีหวังโอ้โหโดนเช็คปัดแบบอะไรหรอเช็คพูดไม่ส่ขึ้นบอลก่อนขึ้นบอลก่อนโอ้ขาสันโอ้แพ้ป่ะไม่แพ้ รงโอ้โหใครทำออกนูน่นเปิดแบบไม่ต้องคิดอะไรโอเสมอเฮ้ยไม่ชนะมันวะไอหมอนี่มันชอบดีใจครับสวัสดีครับ